คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่หลายคนกังวลใจคือปีนี้เองค่ะ หลายคนออกมาย้ำเตือนหลายหน่วยงานเลยนะคะ บอกว่าจะเป็นภาวะฝนทิ้งช่วง รวมไปถึงต้องเผชิญกับปรากฏการณ์เอลนิโยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เองหนึ่งหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยนะคะ นั่นก็คือศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือตอนล่าง เขามีบทบาทอย่างไรในการที่จะช่วยบรรเทาภัยแล้งในปีนี้ วันนี้ค่ะ เราได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือตอนล่างผอ.เครือวัลย์แสงโพอยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผอครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นครับอยากให้ผอเนี่ยได้เล่านะฮะบทบาทหน้าที่ต่างๆของศูนย์เราให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับทราบกันก่อนว่าเรามีบทบาทหน้าที่อย่างไรกันบ้างครับ
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ ก็ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือตอนล่างนะคะก็จะตั้งจริงๆออฟฟิศเรานะคะ
ค่ะ
ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
ครับ
ค่ะ
ติดอยู่กับท่าอากาศยานพิษณุโลกค่ะ
อืม
อ๋อ
หน้าที่หลักๆของเราเลยนะคะ ก็คือการขึ้นปฏิบัติการฝนหลวง
อืม
เพื่อช่วยเหลือพื้นที่การเกษตร แล้วก็เติมน้ำให้กับเขื่อนและอ่างเก็บน้ำ
อืม
ค่ะ
ในพื้นที่ที่เรารับผิดชอบทั้งหมด แปด จังหวัดนะคะ
ครับ
โดยเริ่มจากจังหวัดพิษณุโลก
อืม
นะคะ สุโขทัย อุตรดิตถ์ แพร่ น่าน
ค่ะ
แล้วก็เพชรบูรณ์ พิจิตร แล้วก็กำแพงเพชรค่ะ
อืมอืม
อ่าอันนี้เป็นแปด
ทั้งหมดแปดจังหวัด
จังหวัดในพื้นที่บริการ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ของเรานะคะ ในเขตพื้นที่ของภาคเหนือตอนล่าง ซึ่งปีนี้เองต้องยอมรับเลยว่ามันมีข่าวออกมาตลอด
โอ้โห
ว่าปีนี้ระวังนะฝนจะทิ้งช่วงนะภัยแล้งเอลนิโยต่างๆ
ภัยแล้ง ต่างๆเนาะอืม
และพื้นที่ที่เราดูแลก็เป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม
ค่ะ
การวางแผนของศูนย์เราณปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ จริงๆแล้วทางศูนย์เราเนี่ยเริ่มต้นเปิดปฏิบัติการฝนหลวง จริงๆอ่ะตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์
ค่ะ
ครับ
กุมภาพันธ์แล้วก็มาเดือนเมษา
อืม
อืม
พฤษภา ซึ่งณขณะนี้นะคะเราได้เปิดหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงอยู่สองหน่วยนะ
อืม ค่ะ
ครับ
คะตั้งอยู่ที่พิษณุโลกหนึ่งหน่วยละ แล้วก็อีกหนึ่งหน่วยอยู่ที่จังหวัดแพร่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็จากเครื่องบินนะคะ อย่างที่พิษณุโลกเนี่ยเราจะใช้เครื่องบินเป็นแบบเครื่องบินขนาดที่แบบปรับความดันได้นะคะ
อืม
ก็หนึ่งลำค่ะ แล้วก็สามารถบินได้ที่ระดับ
ค่ะ
สองหมื่น ฟุตนะคะส่วนที่พิษณุโลกเราจะมีเครื่องบินอยู่สองลำนะคะเป็นเครื่องบินขนาดกลางเป็นคาซ่า
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็สามารถบินปฏิบัติการอยู่ในระดับประมาณ หนึ่งหมื่น ฟุต
อืมอืม
ค่ะทั้งหมด
อืม
ครับผม
ค่ะ
สามลำ
แบบนี้เองครับในการวางแผนเนี่ยที่บอกว่าเราเริ่มปฏิบัติการมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหมเราวางแผนอย่างไรกันบ้างเรามีได้รับข้อมูลอะไรต่างมาจากไหนว่าพื้นที่ตรงนี้เราควรที่จะไปทำฝนหลวงนะพื้นที่ตรงนี้มีการร้องขอมาเราเรานำข้อมูลมาจากไหนเราวางแผนอย่างไรอยากทราบตรงนี้ครับ
อืม อืม
อ๋อ ถ้าเริ่มต้นเลยนะคะ เราก็จะมีเกษตรกรนะคะ
อืมอืม
เขาก็จะมาขอฝน ขอรับบริการฝนหลวงจากเรา
ค่ะ
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เราก็ทำสำรวจ สำรวจบริเวณความต้องการของพื้นที่ว่าตรงนั้นตรงไหนมีความต้องการฝน เกษตรกรก็จะมาโทรศัพท์มาบอก
อืม
อืม
ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็ประกอบกับ ทำแผนที่ปริมาณฝนตกสะสมในบริเวณพื้นที่เราจะดูว่าตรงไหนแล้ง
อืม
อืม
ค่ะ
ตรงไหนไม่แล้ง แล้วเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมา
ประกอบกันอืม
ประกอบประกอบการวิเคราะห์
อือ ๆ ๆ
นะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้นะคะทุกจังหวัดมีการร้องขอ
ค่ะ โทรมาสายไหม้เลย <laughs>
ใช่ใช่ค่ะมีการร้องขอแล้ว
ครับ
อืม
ก็พยายามค่อยๆตรงไหนที่มันแรงมากเราก็ไปช่วย
อะ
ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้เกษตรกรโทรมาร้องขอแล้วปีเนี้ยโทรมาร้องขอเยอะมาก
ร้องมาแล้วค่ะ อืม
คราวนี้เองครับเราดูอะไรกันบ้างถึงว่า อะ ตรงนี้เราสามารถทำได้ ตรงนี้ทำไม่ได้ เราดูปัจจัย มีปัจจัยอะไรประกอบไหมครับ
อืม
เพราะว่าฝนหลวงก็บางทีไม่น่าจะแบบไปทำได้ทุกที่เลยนะ มันต้องมีปัจจัยอะไรมาประกอบกันบ้าง
คือเอ่อจริงๆแล้วทุกเช้านะคะเอ่อเราจะมีการวิเคราะห์สภาพอากาศ
อืม
นะคะคือจริงๆนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาจะเอาข้อมูลทางด้านอุตุนิยมวิทยามาประกอบกันอย่างเช่นหลักๆละจะต้องมีความชื้นสัมผัส
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ว่าวันนี้เท่าไหร่ความเร็วลมเท่าไหร่นะ
อืม
อืม
คะแล้วก็ทิศทางลมไปทางไหน
อืม
วันนี้เขาก็จะวิเคราะห์แล้วว่าโอกาสแนวโน้มว่าสามารถที่จะช่วยทำฝนได้ไหม
อืม ๆ
อืม
ถ้าเกิดช่วยได้จะไปช่วยตรงไหนก่อน
ค่ะ
ครับ
ค่ะส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าช่วงฤดูตอนนี้มันยังไม่เข้าสู่ฤดูฝนใช่ไหมคะถ้าเกิดเป็นช่วงฤดูแล้งๆเนี่ยเราก็จะไปเริ่มทำตามแนวเขาก่อนละเ
อืม
อ
ค่ะ
พิ่มความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ป่าก่อน
า ครับ
อืม
ค่ะก็คือสร้างให้ให้ให้มีเมฆมันเริ่มโตขึ้นนะ
ๆ ๆ
ค่ะ
คะหลังจากนั้นเราก็สังเกตพัฒนาว่าเอเมฆมันเป็นยังไงแล้วเราก็ค่อยกระบวนการต่อไปขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองขั้นขั้นตอนที่สาม
อืม ค่ะคือนอกเหนือจากต้องดูปัจจัยแวดล้อมว่าสามารถที่จะขึ้นปฏิบัติการฝนหลวงได้หรือไม่
อืมครับ
แต่ปัจจัยต่อมาคือต้องดูความจำเป็นของแต่ละพื้นที่พื้น
อืม
ค่ะ
ที่ไหนจำเป็นมากกว่า พื้นที่ไหนเรียงตามลำดับลงมาแล้ว พอเราขึ้นปฏิบัติการหนึ่งครั้ง ใช้ระยะเวลากี่วันพี่น้องประชาชนถึงจะได้สัมผัสกับฝนจากการปฏิบัติการของเราคะ
เอ่อจริงๆถ้าเกิดสภาพอากาศเหมาะสมนะคะวันนั้นน่ะอย่างเช่นความชื้นสัมผัสสูงและ
อืม อืม
แล้วก็ความเร็วลมแล้วก็ทิศทางลมได้
อืม
เราทำวันนี้ก็คือตกวันนี้เลย
ทันที
อ๋อ
จริงๆค่ะ
เลยอ๋อ
ครับ
สามารถที่จะดับได้เลยอย่าง
ค่ะ
ตาม
นี้
ค่ะ
ปกติแล้วครับ ในการที่เราวางแผนแล้วเราออกไปทำภารกิจเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนมากก็จะปา ประสบความสำเร็จ
อืม
เฉลี่ยแล้วประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์?
เอ่อ ถ้าเกิดจะเป็นช่วงฤดูฝนซึ่งมีสภาพอากาศที่เหมาะสมอยู่แล้วนะคะประมาณ
ค่ะ อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราทำฝนในช่วงฤดูแล้งเนี่ย
ค่ะ
บอกได้เลยโอกาสยากหน่อย
อ้อ
อ๋อ
ค่ะแต่ว่าเราก็จะใช้ความพยายามว่าอ่ะถ้าถ้าเกิดวันนี้อ่ามีเมฆเราก็เลี้ยงเมฆไปตรงแนวเขา
อืม ค่ะ
อืมๆ
อืม
อาจจะต้องสองสามวัน
อืม
ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเป็นหลักค่ะ
ค่ะ
ครับ ๆ
ค่ะ
เออ อันนี้อยากจะให้ผอ.สร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนรวมไปถึงพี่น้องเกษตรกรที่บอกว่าปีนี้เองเนี่ยคือโทรเข้ามาเพื่อที่จะร้องขอฝนของเราเนี่ยคือจำนวนมากเลย
อืม
คือมันมีหลายปัจจัยที่เราออกไปทำแล้วมันอาจจะสำเร็จก็ได้
ครับ
ไม่สำเร็จก็ได้ ตรงนี้อยากให้ผอ.ใช้เวทีนี้ ประชาสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชนว่าเราสามารถเราอยากที่จะทำตามที่เขาร้องขอ แต่บางครั้งด้วยปัจจัยหลายๆอย่างมันอาจจะ
อืม ๆ
ค่ะ
ไม่สำเร็จเชิญผอ.เลยค่ะ
ค่ะก็คือ เอ่ออยากจะบอกนะคะว่าเอ่อทางด้านเกษตรกรที่ร้องขอฝนมาเนี่ยทางเราอ่ะมีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะช่วยเหลือจริงๆไม่ได้นิ่ง
อืม
ครับ
นอนใจ
ค่ะ
นะคะแต่เนื่องจากว่าการทำฝนหลวงเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์ค่ะเป็นการเสริมและกระตุ้นธรรมชาติให้มันให้มันดีขึ้น
อืม อืม
ครับ
ค่ะ
นะคะถ้าเกิดว่าวันไหนธรรมชาติไม่เอื้ออย่างเช่นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความชื้นสัมผัส
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดความชื้นสัมผัสน้อยต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอกาสก็ยากแต่ก็ทางเราก็ไม่นิ่งนอนใจนะคะว่าทุกวันนี้นะคะเอ่อก็จะมีน้องๆทีมงานฝนหลวงก็คือ standby
อืม ค่ะ เออ
ครับ
ติดตามสภาพอากาศ
ค่ะ
ทำฝนถ้าเกิดว่าอากาศเหมาะสมเราขึ้นปฏิบัติการทุกวัน
อืม
ถ้าเกิดสภาพอากาศเหมาะสมนะคะ
อืม
standby ติดตามสภาพอากาศแล้วก็อืมคือจะเรียกยังไงอะเราทำงานทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะ
ค่ะ
อา
อ๋อบินกัน
พยายามช่วย
ครับผม
แทบทุกวัน
เหลือเต็มที่ใช่ค่ะ
และคราวนี้ไม่ทราบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษาที่ผ่านมาใช่ไหมครับ เรามีการเปิดศูนย์ปฏิบัติการกันด้วย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
บรรยากาศก็คือทุกคนก็เต็มที่กับการทำงานนะคะเริ่มต้นทุกเช้าเราก็จะมีการประชุมบี
อืม ค่ะ
อืมๆ
ฟสภาพอากาศกันนะคะทั้งนักวิทยาศาสตร์นักบิน
อืม
แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนก็มาประชุมกันว่าเอ๊ะโอกาสวันนี้จะเป็นยังไงแล้วก็
ค่ะ อืม
มาคุย discuss กันว่าวันนี้เราจะไปวางแผนทำที่ไหนช่วยเหลือพื้นที่
อืมๆ
อืม
ที่ไหนบ้าง
ค่ะคือต้องบอ
อืมๆ
นะคะ
กว่าแผนของการที่จะออกปฏิบัติการในแต่ละครั้งจะต้องมีการวางแผนแล้วก็ปรับไปในแต่ละวัน ซึ่งเริ่มปฏิบัติมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เองเข้าสู่เดือนพฤษภาคมจะหมดเดือนอยู่แล้ว ช่วงนี้หลายคนบอกว่าก็สบายใจหน่อยเพราะว่ามีฝนตก ฝนธรรมชาติหรือฝนอะไรแบบนี้ หลังจากนี้มันมีการคาดการณ์ออกมาแล้วไหมคะว่าฝนมันจะทิ้งช่วงหายไปหรือว่าทางเรามีแผนในการที่จะออกปฏิบัติการยังไงต่อคะ
อืมๆครับ
หลังจากนี้นะคะก็คือเบื้องต้นเนี่ยทางศูนย์เนี่ยเราก็จะมีแผนเปิดหน่วยอยู่สองหน่วยก็คือหน่วยที่แพร่กับที่
ค่ะ
ครับ
พิษณุโลก
ครับ
จริงๆก็คือเราเราเน้นภารกิจในการช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรที่ประสบปัญหาภัยแล้ง
ครับ
อืม
จริงๆก็คือเปิดตั้งแต่จริงๆกุมภาพันธ์ยาวไปถึงกันยา
ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายเราก็จะไปถึงเดือนตุลาเลย
อืม
อ๋อต่อไปคือรอฝน
จริงๆแล้วนะคะ ใช่
ทำไปเรื่อยๆแบบรอฝนแบบนี้เลยในพื้นที่ที่เราดูแลส่วนใหญ่การร้องขอเข้ามาแล้วก็การบินขึ้นไปปฏิบัติปเอ่อฝนหลวงเนี่ยอยู่ในพื้นที่ไหนมากที่สุดคะผอ
เอ่อโอ้ทั้งนั้นเลยนะคะ
ทุกทุกจังหวัดเลย
ค่ะคือถ้าถ้าเกิดตอนต้นต้นฤดูในช่วงนี้ก็จะเป็นแพร่น่าน
อ๋อ อืม
ตอนณขณะนี้ก็เป็นสุโขทัย
ครับ
แล้วก็มาช่วงกลางๆเนี่ยคือเราในบริเวณพื้นที่นี้มีการใช้เอ่อใช้ประโยชน์ที่ดินหลากหลายค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อืม
เดี๋ยวปลูกข้าว
อืม
ปลูกข้าวโพด
ค่ะ
ความต้องการน้ำมันก็จะมีระยะเวลาที่แตกต่างกันก็ตลอดอะค่ะคือคือหลายพื้นที่
อืม อืม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นการปฏิบัติการนะครับ แล้วก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เข้าใจกันด้วยนะฮะว่าเมื่อมีการร้องขอกันมาแล้วอ่ะ
อืม
ถ้าเกิดตอนมีการร้องขอเรามีการสำรวจก่อนใช่ไหมครับว่าที่ตรงนั้นปริมาณฝนสะสมเป็นอย่างไรกันบ้างความชื้น
อืม ค่ะ
ค่ะ
ตรงนั้นได้หรือไม่อย่างไรถึงจะมีการปฏิบัติภารกิจนะฮะ
ใช่ค่ะ
เมื่อปฏิบัติภารกิจเรียบร้อยแล้ว เรามีการติดตามผลอย่างไรบ้างไหมครับ
อืม
อ๋อก็คือสมมุติว่าทุกครั้งที่เราได้ขึ้นบินนะคะแล้ว การทำงานถ้าเกิดว่าอากาศมันได้เนี่ยถ้าเกิดขึ้นบินวันนี้พรุ่งนี้วันตอนเย็นเนี่ยตกเลย
บางทีตกเลยค่ะ
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่โทรไปถามค่ะว่าบริเวณกลุ่มเมฆที่เราไปทำเนี่ยตก
อืม
อา
ไหม
ค่ะ
ขนาดไหนสมมุติว่าเราขึ้นเครื่องไปอะนะคะเราเห็นว่ามีฝนตกก็จริง
อา
เรานึกว่าตกเยอะแล้วแต่ว่าเราก็ต้องลงลงมาแล้วก็โทรโทรถามบริเวณพื้นที่เราจะมีอาสาฝนหลวงนะคะ
ค่ะ
อืม ๆ
ทั่วทั่วทุกอำเภอ
เป็นเครือข่ายของเราค่ะ
ใช่เครือข่ายแล้วเราก็จะถามว่ามีฝนตกไหมประมาณ
อือ ๆ
อืม
เท่าไหร่นะคะเขาก็จะมีถังวัดน้ำฝน
อืม
อยู่ด้วยเอามาเปรียบเทียบเพราะว่าเรามองเหมือนตกเยอะแต่จริงๆข้างล่างมันน้อยกว่าจะมาลงไปถึง
ค่ะ อา
ครับ
อืม
ค่ะเราก็ต้องอ่ะถ้าเกิดน้อยเราก็ไป
ๆ ๆ
ขึ้นอีก <laughs> ขึ้น
ต่อขึ้นอีกช่วยอีก
คราวนี้เนี่ยมันจะมีความเชื่อ
อีก
มีความเข้าใจผิด
ค่ะ
ๆ กัน บางคนเนี่ยเขาแยกแยะได้เลยนะ อันไหนฝนหลวง อันไหนฝนธรรมดาคือจริง
อา
ๆ แล้วฝนที่มันตกลงมามันเหมือนกันไหมครับ?
จริงๆคือฝนหลวงสมมุติฝนตกมาก็คือเหมือนกันนะคะก็คือ
อืม
อืม ๆ
ฝนธรรมชาติเนี่ยแหละคือเราแค่ไปกระตุ้นหรือเสริมธรรมชาติ
ครับ
ค่ะ
ก็เหมือนฝนปกติ
อืม
แต่เพียงแต่ว่าเราเราตัวเราจะรู้ว่ากลุ่มตรงเนี้ยเราไปเสริมหรือเราไปไปไปทำมัน
อืม
ถ้าเกิดถ้าเกิดตกบริเวณเนี้ยอ๋อเราไปช่วยเสริมตรงนี้
อ๋
ครับ
แต่บางอย่างเออที่ทั่วไปอาจจะตกแต่เราเรารู้ว่าอันนี้ไม่ใช่เพราะเราไม่ได้
อ
อืม
ไปเสริมไปกระตุ้นกลุ่ม
ครับ
อืม
เมฆกลุ่มนั้น
คืออย่างไรเสียฝนที่ตกลงมา น้ำฝนที่ตกลงมาเนี่ย มันเหมือนกัน นั่นแหละนะ
ค่ะใช่ใช่
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นฝนเหลืองหรือฝนธรรมชาติอย่างไรก็
ค่ะ
อืม
แล้วแต่นะครับ เพราะว่าเคยมีเนาะใน Social Media อะไรเนี่ย
ค่ะ
มีการแชร์กันไป มีความเชื่อเข้าใจผิด
อืม
ๆ เขาบอกว่าบางทีฝนหลวงที่ตกลงมามันใช้สารเคมี
ค่ะ
กลัวจะมีสารเคมีปนเปื้อน
อืม
อันนี้เป็นความ ข เข้าใจที่ผิดเลย
ค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือการใช้วิทยาศาสตร์เข้าไปกระตุ้นก้อนเมฆที่อยู่ข้างบนนั่นแหละให้
อืม
อืม
ลงมาอาจจะเร็วกว่ากำหนด หรือ
ครับ
อืมใช่ค่ะ
ว่าให้ให้มันตกลงมามากยิ่งขึ้น ทิ้งท้ายค่ะ อยากให้ผอ.สร้างความมั่นใจหน่อยว่า ไม่ว่าคุณนะคะจะอยู่ในพื้นที่ไหน ถ้าเกิดได้รับความเดือดร้อนในเรื่องของภัยแล้ง เราพร้อมที่จะปฏิบัติการในทันทีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนั้นเชิญเลยค่ะ
ครับ อืม
ค่ะกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะคะโดยเจ้าหน้าที่ฝนหลวงทุกท่านนะคะมีความมุ่งมั่นและตั้งใจพร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งนะคะโดยเราไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะทุกวันนี้เราก็ปฏิบัติการทุกวันนะคะแล้วก็มีการติดตามสภาพอากาศถ้าเกิดว่าสภาพอากาศเหมาะสมพร้อมขึ้นบินทันที
ค่ะ อืม
นะคะก็ เต็มที่ค่ะ
ค่ะ <laughs> ขอบพระคุณค
ครับผม อ่า วันนี้ขอบคุณผอ. เป็นอย่างมากเลยนะครับ
ค่ะ
่ะ
ครับก็ทำให้เราได้เข้าใจนะครับกับศูนย์แห่งนี้ในการปฏิบัติภารกิจเรื่องของฝนหลวงกันด้วย
ขอบคุณค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก็หลายคนบอกว่าก็คือรออยู่ทำไมไม่ตกอะไรอย่างนี้มันมีหลายหลายปัจจัยเนาะอย่างที่ผอ.บอกไปนะคะ
อืมๆ
หลายคนก็เดี๋ยวรอผอ.ปฏิบัติการด้วยแห่นางแมวรอด้วย
<laughs> สองอย่างควบคู่ไปเลย
อันนี้ช่วยกันช่วยกันนะคะ คุณผู้ชมคะ วันนี้หมดเวลาของห้องนั่งเล่าแล้วค่ะ เราทั้งสามคนพร้อมกับทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ